สวัสดีครับผมคอปเตอร์นะครับ วันนี้จะมาเปิดกล่อง ALIGN TB70 นะครับฮอใหม่จากทาง Align ลำแรกในไทยนะครับ ครับเรามาแกะกล่องดูข้างในกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ครับผมหลังจากที่เราเปิดกล่อง ที บี เจ็ดสิบ ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูส่วนประกอบข้างในว่ามีตัวไหนที่ใหม่ขึ้นมาบ้างจาก Align T-Rex เจ็ดร้อย เอ็กซ์ นะครับ จะมาเริ่มที่ชุด Head เลยนะครับ นี่ครับ ชุด Head ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำ แล้วจะมีคำว่า Align TB เจ็ดสิบ เข้าไปนะครับ ครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชุดวาง servo นะครับ ที่เป็นสีดำและเป็นอลูมิเนียมครับผม ต่อมาก็จะเป็นชุดเฟรมนะครับ อันนี้เป็นตัวเฟรมล่างนะครับ จะมีคำว่า Align TB เจ็ดสิบ สลักอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวเฟรมบนนะครับ ที่มีขนาดกว้างกว่าเดิม และยาวกว่าเดิมครับ นะครับ แล้วจะมีชุดเป็นชุดตัวดันสายพานครับ ต่อไปจะเป็นชุดมอเตอร์แล้วก็เป็นชุด main main gear นะครับ ที่เป็นสายพานแล้ว ตัวมอเตอร์ก็เป็น สี่ร้อยเก้าสิบ เค วี นะครับ ตัวฟันจะมีในกล่องมาให้อยู่สองตัวนะครับ เป็น ยี่สิบสี่ ฟันกับตัว ยี่สิบสาม ฟันนะครับผม ครับผมต่อมาก็จะเป็นชุดหางนะครับ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ให้เข้ากับบูมที่ใหญ่ขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นชุดหางแบบสายพานแล้วนะครับ มีสีดำสวยเลยครับ นี่ครับ จะเป็นบูมของ Align TB เจ็ดสิบ นะครับ ที่เป็นเพียวคาร์บอน แล้วมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมากเลยครับ เบาด้วย จะมีคำว่า Align TB เจ็ดสิบ ตรงนี้นะครับ สวย ครับผม ต่อมาก็จะเป็นตัวขาสกี ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมากเลยนะครับ จากเดิมเลย ใหญ่มากขึ้นเลยครับ ถาดแบตแบบใหม่นะครับ ชุดใบหางนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงจากทรงเดิมเป็นทรงใหม่นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ แล้วเบรกก็ยัง แต่เบรกยังเป็นทรงเดิมนะครับ ไซส์เจ็ดร้อยเหมือนเดิม มีฟิน ฟินแบบใหม่นะครับ ฟินหาง ส่วนนี้ก็จะเป็น canopy ของ ที บี เจ็ดสิบ นะครับ จะมี grip lock มาให้เลยนะครับ grip lock แบบใหม่สำหรับรายละเอียดที่เพิ่มเติมมีประมาณนี้นะครับ ส่วนคลิปที่ทดสอบก็จะอยู่หลังการประกอบทั้งหมดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ